สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับสิพาพี่น้องไปพูดนะครับกาฬสินธุ์ครับนี่ กาฬสินธุ์พาลาเตไปตัดไหมครับ เนื่องจากว่า ผ่าตัด นิ่วนะครับนิ่วในท่อปัสสาวะนะครับประมาณร้อยกว่า ก่อนนะครับผ่าออกเรียบร้อยแล้ว ก็เลยอยู่จักอาทิตย์หนึ่งนะครับเอาหลังจากผ่าตัดแล้วก็มาอยู่บ้านอาทิตย์หนึ่ง บัดนี้ครบมือสิไป ตัดไหมครับ นี่แหละครับลาเต้ไปตัดไหมครับมือนี้ มือนั้นเงี่ยวได้ครับขับมันไปซ่าก็คือสิ นั่นเรียบร้อยไปซ่าตรงนั้นนะครับพอดีไปเพิ่นก็ให้ผ่าตัดอย่าง รวดเร็ว ผมมือนี้ก็เลยไปแก้ไหมครับ
รับรองห้องเยี่ยมเกินใคร
ลาเต้อายุประมาณเดือนนี้ก็แปดปีแล้วครับ
เร็วไวเดียวหมดอดชม
ถนนเส้นนี้คือถนนทั้งรอบเมืองทั้ง โลตัสใหญ่ไหมครับใบพาดบ่เพิ่นใบพาด หลังโรงแรมริมเปล่าครับทางเส้นนี้ครับ
สี่ห้องหัวใจ มีไว้ให้คุณทั้งหมด
เดี๋ยวไปก็จะเห็น โรงแรมริมเปล่านะครับโรงแรมริมเปล่า อยู่ใกล้พุ่นนะครับโรงแรมริมเปล่า อันนี้คลินิกเพิ่นก็ใกล้แล้วครับใกล้อยู่เยื้องๆครับอันนี้แหละครับ นี่ครับบ้านหลังที่เห็นอยู่นี่ครับตึกหลังที่เห็นอยู่นี่คือ คลินิกหมอนะครับหมอ คลินิกคลินิกหมอนี่เพิ่นเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ
เพื่อความมั่นใจ ผมยอมให้คุณทดลอง
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับรับยารับยังเรียบร้อยแล้ว กำลังสิเดินทางกลับครับตอนนี้ครับเดินทางมาสมเด็จห้องไปแล้วครับมุ่งหน้ากลับสมเด็จ เข้ามาในเขตเทศบาลนะครับ เทศบาลสมเด็จ ตอนนี้ก็อยู่แถวแถวหน้า โลตัสนะครับเยื้องๆโลตัสนี่แหละครับบิ๊กซี บิ๊กซีโลตัสประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็สิจอดซื้อของอยู่ ร้าน ตรงข้ามกันนี่ครับ นี่ครับลาเต้ อายุแปดปีแล้วสำหรับลาเต้ปีนี้นะครับ
เชิญมาทดลองเกื้อหนุน
รับยารับยามากินอีกครับตรวจ ตรวจร่างกายพบว่าเป็นพยาธิในเส้นเลือดอยู่ครับนี่เพิ่นจัดยาให้ครับ คิดเพิ่มอีก สองพัน ครับ หลังจากที่ไปครั้งก่อนว่า ตรวจเลือดประมาณห้าร้อย อันนี้เพิ่นตรวจหลายแนวเพิ่นเพิ่นตรวจเพิ่มอีกนะครับ ตรวจเช็คระบบข้างในตับไตไส้พุงหยังนี่แหละ ทุกอย่างก็เลยคิดเป็นเงินอีก สองพัน บาทครับก็บ่เป็นหยังครับ ยามากิน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับฟังเพลงต่อเลยครับเพลง ขอจองห้องใจนะครับ จากการประพันธ์ของอาจารย์ไกรทวีปอนะครับสำหรับเพลงนี้กำลังฝึกร้องอยู่ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ